ไอ้ยาว ไม่ได้ปลาไม่เป็นไรเว้ย เอามันแก้วมากินก่อน
ไปโน้มไป
อืม
เขาจะมาเล่นน้ำเล่นท่า
เออ
โอ้โห สรุป อะไรอ่ะ
สบู่เหลวไอ สบู่เหลว คุณหนู
จ้า
ไอ้ทางนี้ปลาน้ำมันตื้นมันไม่มีครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไปตรงต้นน้ำนู่น
โอเค
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณหนูเล่นน้ำก็ตามสบายเลยเดี๋ยวดอกรักกับเพื่อนๆเนี่ยจะคอยดูแลความเรียบร้อยแถวๆนี้ให้นะขอรับ
ได้จ้ะ เราอยู่กันไกลๆเลยนะ
ห้ามแอบดูนะ
มีอะไรร้องดังๆโอเค
ได้เลยไป
เดี๋ยวเราไป
เร็วๆโอ้โห
ไปพี่
น้ำเย็นมากเลย ยายน้ำเย็นด้วยบอก ชื่นใจเลย
ดรวันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
ว่ายผ่านน้ำครำที่ดำเหมือนโคลน สูดโอโซน น้ำใส ไม่ขุ่นจันแรง ไม่เป็นอะไร ว่ายตามน้ำไหล ลอยล่องสายน้ำแถวนี้ และดีจริงนะ ไม่มี ขยะ เลยสักนิด ไรอิทธิพล มลพิษ ถ้าคนไม่คิด ทิ้งของ
ระวังนะ
แววยินเสียงหวีด ดังวีดวาย เสียงดังจากท้ายริมท่า น้ำเสียงดังเลิง ดูเลิงล่า ลื่นลมอุรา รำร้อง เสียงนี้สำเนียง เป็นเสียงมนุษย์ ชาละวันรีบลุกไว้ดี แน่นอนสำเนียง เสียงนี้ เป็นเสียงสตรี ถูกต้อง ดำลัดเลาะลาง เข้าข้างตะลิ่ง สายตาโผนิ่ง เหนือน้ำ เห็นคนมันเคี้ยว จะเคี้ยวสักคำเคยกินประจำแอบจ้อง มองเหนือน้ำนิ่ง ผู้หญิงทั้งนั้น แต่หญิงหนึ่งนั้น งามนักชาละวันมันเพลอ
ไปล้าง
มองเมื่อไม่พัก ช ใน งามนัก
น้องพี่
หนูน้อง
ไปไกลแล้วเข้ามาหน่อยนะ
มองหน้านางนิ่ง
มันไม่ลึกหรอก
งามจริงอนง อยากเห็นสวดทรงโครงสร้าง ดำน้ำมองนิ่ง งามจริงน้องนาง ทั่วสาแล้วพาง
มาสิ
ผุดพอง
เข้ามาตรงนี้ดีกว่า
หุ่นนางชื่อนิ่ง นี่หรือหญิงมนุษย์ นางอยู่ในชุด อาบน้ำมีมือจะเข้าไปคำมิให้งามคำขัดข้อง นึกจากนัวเนีย มีเมียมนุษย์ ชาละวันนี่สุด กระสัน ไว้กระโดดพางคาบงาพันมิให้
น้องพี่
ไว้วัน
ตรงนั้นมันลึกนะน้อง
ไว้วอง เนื้อนุ่มไม่ย่อย จะคอย ค่อยยำ พาเธอกลับคำ วังทอง
ข้าจะพาคอง ลง
คุณหนู
แก้ว
เกิดหนู
ท่านจะพาวแก้วก็เอะอะโวยวายครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น